เรามาเรียนรู้วิธีการปฏิบัติแค่สองข้อง่ายๆ เมื่ออยู่ในงาน Water Bomb กันดีกว่า ข้อที่หนึ่งต้องมีอาวุธครบมือ ปืนฉีดน้ำต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ ในงานนี้ปืนฉีดน้ำไม่ใช่อาวุธที่จะมาห้ำหั่นกันแต่อย่างใด แต่เหมือนดอกไม้เย็นๆ ที่ฉีดไปแล้วอาจจะได้เพื่อนใหม่ปิ้งปิ้งปังปังอะไร ใครจะไปรู้ล่ะ เออ เอาฉีดเข้าไป ฉีดกันไม่ยั้ง เอาฉีดฉีด ข้อสองฟิตร่างกายให้สมบูรณ์ และปล่อยตัวปล่อยใจตามสบาย ฟิตร่างกายให้ปึงปัง เพราะนอกจากที่คุณจะต้องเตะปี๊บให้ดังแล้ว คุณจะต้องเต้นให้ยับ แดนซ์กันไม่ลืมหูลืมตา เต้นกันทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้ หรือแบบนี้ โอ้ เอาใส่กันไม่ยั้ง เต้นให้ลืมตายกันไปข้าง เต้นแล้วก็ปล่อยตัวปล่อยใจให้ตามสบาย สนุกชุ่มฉ่ำคลายร้อนกันไปกับเสียงเพลง และสาวๆ และสายน้ำ หัวเชื่อม ชุ่มฉ่ำ ภารกิจสิสิสิ มาอีกแล้วเอออ่ะเต้นกันไปเพลินๆภารกิจก็มาซะอย่างนั้น ภารกิจสินะ ให้ทั้งห้าคน ปล่อยตัวปล่อยใจทำตัวไปผูกมิตร หาคู่เต้น ใครเป็นผู้ชายก็ต้องสอยผู้หญิงมาเต้นด้วยให้ได้เออส่วนใครเป็นตุ๊ดก็ต้องสอยผู้ชายมาเต้นให้ได้ด้วยเช่นกัน แต่เดี๋ยวก่อนภารกิจสินะมันต้องมีกฎกฎก็คือให้ใช้อารมณ์ในการสื่อสาร ห้ามพูด ห้ามขอ ห้ามเชิญชวน เพื่อที่จะขอเขาเต้น ใครที่ทำไม่สำเร็จก็จะถูกทำโทษนะจ๊ะอ้าวเสริง พร้อมแล้ว ไป้าย มาเต๋อหน้าตีพร้อมไรหนวดจุ๋มจิ๋มอันทรงเสน่ห์ของเขาโอ้โหดูลีลาการสื่อสารอารมณ์มาโอ้โหวาดลวดลายสื่ออารมณ์ขอสาวเต้นอย่างนี้ยาวไปเต๋อ <laughs> อาชีกับฟรีกับฟรีผ่านฉลุย ผ่าน แล้วมาดูบาสกันบ้างจ้าน้องจ๋าแม่ใช้ความหล่อล่ำขาวสะอาดผิวใสอระอารำอารำอระมา แม่พ่อขาวอย่างกับไข่มุกเอออ่ะเข้าชาร์จสาวอย่างนี้แต่อารมณ์การสื่อสารไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะจ๊ะมาจ๋า ไม่ผ่านจ้ะ และในส่วนของปิงปองใช้เสน่ห์หุ่นหมีขี้เล่นน่ารัก <laughs> หน้าอบกอดเลี้ยงดูให้ใบไผ่กินโอ้โหคนไม่ใช่หมีจ้ะและเข้าชาร์จสื่อสารพร้อมอารมณ์ได้อย่างดีเยี่ยมขนาดนี้ก็ผ่านไปรอกินใบไผ่ได้เลยจ้ะ น้องจ๋า <laughs> และมาถึงตัวความหวังที่มีภาษีดีที่สุดในตอนนี้ไอสื่อนายแบบที่ผ่านรันเวย์เกาหลีมานะไม่ถ้วนจ้ะใช้ความเงื้อเงื้องะงะโอปป้าเหมือนพระเอกซีรีส์เกาหลีเข้าชาร์จแบบนี้ แม่ได้เรื่องสิจ้ะคนรักคนหลงฉีดน้ำกันใหญ่แต่ไม่มีใครเต้นด้วย <laughs> ไม่ผ่านจ้ะโอปป้าจ้ะ แล้วก็มาดูบาสกันบ้างนะฮะแก้ตัวอีกทีโดยใช้กลยุทธ์เดิมเพิ่มเติมคือความบ้าบินโยกย้ายส่ายเอว <laughs> สื่อสารอารมณ์ดีแบบนี้ ดีเจให้ผ่านจ้ะ
แล้วไงมันเคยพูดได้
มันไม่มีการปฏิสัมพันธ์เลยเดี๋ยวเราต่อไป
มาต้องสอนเชิงพี่ไงว่าวิธีการที่จะไปดึงเขาเข้ามาเนี่ยทำยังไง
ให้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งอ่าโอเค
เอาเว้ยมีมีอาจารย์ดีสองคนเว้ย
และหลังจากที่ตัวความหวังไอสื่อได้รับเคล็ดลับกลยุทธ์จากเต๋อและมาสกันไปแล้วว่าต้องทำอย่างไรเขาจึงเดินก้าวอย่างมั่นใจเฉิดฉายเหมือนเดินบนแคทวอล์กเลยทีเดียว เข้าชาร์จแบบ cool ๆมีสาวเต้นแบบนี้ผ่านจ้า
ผมทำได้แล้ว พี่เต๋อขอบคุณมากพี่
ต้องการลูกผู้ชายยังทำได้แล้ว ทำได้แล้ว เลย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  เดี๋ยวเดี๋ยวรอเพลงมาก่อน
เราก็ต้องแบบว่ากวาดเสน่ห์ใส่เขาแล้วเราก็เข้าไปเต้นเลยอย่ามัวแต่ยืดยาดเขาก็หนีหมดเลยเด้
และสำหรับคนสุดท้าย ใช้ความเป็นคุณหนูน่ารักมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวเดินเข้ายิ้มยิ้มเต็มเต็มเข้าไป แต่จะออกแนวแมวเหงามากกว่าออดอ้อนหาคู่เต้นแบบนี้ถือว่าผิดกฎไปใช้การพูดเชิญชวนแบบนี้แพ้ไปเลยจ้ะไม่ผ่านจ้ะเพชรจ้าเพชรจ้า และในส่วนของบทลงโทษสำหรับผู้แพ้ <laughs> โอ้พอแล้วผู้ที่แพ้ถือว่าไม่ได้ปล่อยตัวปล่อยใจให้มีอารมณ์ร่วมในงานและการผูกมิตรหาคู่เต้น <laughs> เพราะฉะนั้นบทลงโทษก็คือต้องให้ผู้แพ้ปล่อยตัวปล่อยใจแบบไม่มีกักโดยให้ออกไปหาคู่เต้นอีกครั้ง และต้องหอมแก้มคู่เต้นให้ได้นะจ๊ะปล่อยใจสบายๆ <laughs>
หอมแก้มผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้เอาแล้วแต่มึงเลย
ไม่ช่างเป็นการลงโทษที่แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีในหมู่คณะจริงๆแม่มีการบูมสร้างขวัญปลดปล่อยใจให้คุณหนูเพชรทำบทลงโทษให้สำเร็จซะด้วย <laughs> ปิ้งปองผู้เชี่ยวชาญในการหาเพื่อนใหม่
Yo Yo my friend love you like you you ไม่มีใครเข้าใจกูเลย
ลงมาคอยประกบยังไม่ห่างเลยทีเดียวเราไปลุ้นกับบทลงโทษที่แสนจะน่ารักของเพชรกันดีกว่าครับว่าจะสำเร็จไหมไป จืบโอ้ไม่ใช่สิไปดูกันเลยดีกว่าน่าจะ <laughs> เดี๋ยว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 เต้นกันสำเร็จแล้วแต่เดี๋ยวนะเอออย่าบอกนะว่าจะเออเลือกหอมแก้มกับแก๊งนี้เออคือคุณหนูเพชรไม่
อุ๊ย อรรถรสนะ
ได้เวลาตามหาตุ๊กตาลูกเก้งนะ
เอาละครับสำหรับแลนด์มาร์คประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นคิวของมาร์ทเองนะฮะก็เดี๋ยวผมจะไปวางที่ใดสักที่ในงานนี่แหละแล้วก็ถ้าใครหาเจอนะครับผมมีของรางวัลให้แล้วก็ของแก้ม
เสร็จภารกิจ Water Bomb ของเราไปเรียบร้อยครับ
มากสนุกมากเพราะว่าเหมือนได้มาเล่นสงกรานต์ปกติเราเล่นกันที่ไทยใช่ไหม
เน่
วันนี้ได้มาเล่นถึงเกาหลีเลย
โอ้โหชอบมากเลยแต่ว่าจริงๆสิ่งหนึ่งที่เราชอบเราชอบเหมือนไอสื่อเลยเพราะว่าจะเห็นว่าในงานเนี้ยคือมันเป็นช่วงหน้าร้อนทุกคนก็อยากใส่บิกินี่ผู้หญิงก็อยากใส่บิกินี่ผู้ชายก็อยากถอดเสื้อใช่ไหมฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่มันมันแตกต่างออกไปก็คือการเคารพของเอ่อซึ่งสิทธิ์ของกันและกันไม่มีใครลวนลามใครไม่มีใครทำอะไรที่รู้สึกว่ามันเกินเลย
ครับ ฮะ ครับ เกินเลย
ไม่มีตีรันฟันแทง
อ่า
ไม่มีทะเลาะเบาะแว้งโอเคครับวันนี้เราเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับอีกหนึ่งครั้งที่เราต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรากับรายการ
ไม่มี
ไดอารี่ตุ๊ดซิ่ง อรรถรสทัวร์นัวเกาหลีขอบคุณน้องมาครับ
ขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวเราพูดไดเรกต์ซิ่งมาเริ่ม
Thank you thank you ต้องเป็นแบบตุ๊ดๆหน่อยไหม
อ่ะได้
เอาไง
อันหนึ่งสองสามพร้อมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ถ้าไม่ผ่านเราจะไม่พูดว่าอรรถรสทัวร์นัวเกาหลี
โอเคหนึ่งสองสามไดอารี่ตุ๊ดซิ่ง ไดอารี่ตุ๊ดซิ่ง ไม่ได้เหรอ
กรรมการทั้งสามท่านยังไม่ให้ผ่านผมก็ไม่ให้ผ่าน
แค้นแค้นคนนี้ยังแค้นอยู่ อ่ะขออีกที แรงแรงต้นต้นเดี๋ยวเดี๋ยว
inner ด้วยจิกกล้องจิกกล้อง
มา
Let's slow it down little bit.
ไดอารี่ตุ๊ด ซิ่ง
อรรถรสทัวร์นัวเกาหลี
เอ้ยโยแคทแอนอีไอสึค่ะ
จะเช้าก็ยังไม่กลัวยังไม่ชัวร์ว่าจะกลับตอนไหนจะเช้าก็ยังไม่แค่ขอแค่มีเธอจับมือฉันไว้และไม่เคยมีเคยมีใครเกินเกินวารีวารีดำเนินเดินผู้อยู่แล้วเลยยืนรอแต่ฮีมีคู่อยู่แล้วเลยจอบอ
ในค่ำคืนที่ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย
Beautiful. I come to Thailand.
มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้
เราต้องตามรอยเขาว่าเขาอะใช้ชีวิตยังไงไปที่ไหนอย่างไรแล้วก็ทำตามให้หมด เราจะได้ยกระดับตัวเองจากสาวลำลูกกาลำลูกกาเป็นสาวแบบ โมเดลในเมืองโซล